นี่คือภาพบรรยากาศเขาเจ้ามาฟ้อนลำบริเวณหน้าศาลหลักเมืองของจังหวัดสกลนครเลย งานประจำปีจะต้องมีทุกปีเลย
สองบทเพลงครับ รำภูไทยและรวมใจไทยสกลระเบอครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับนางรำจำนวนหมื่นกว่าชีวิตของเราในวันนี้ครับ ชาวสกลนครซับเพิงครับ สาวภูไทยที่งดงามเหลือเกินในวันนี้ครับ
เมื่อกี้อาจารย์เอกไปเดินนับนะครับ ก็ขาดหมื่นไม่กี่คน ขอบคุณนางรำทุกท่านจากทุกอำเภอนะครับ ลำดับต่อไปเราจะเคลื่อนขบวนจากลานรวมใจไทยสกลไปสู่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ลำดับการเคลื่อนขบวนเริ่มจากอำเภอเมือง ลำดับที่ 1 ที่อยู่บริเวณด้านหน้าประตูเมืองนะครับ
ครับ และตามด้วยลำดับที่ 2 ครับ ขบวนจากบ้านม่วงครับ
เราจะเดินแถวประมาณแถวหน้ากระดานนะครับ แถวหน้ากระดานเรียงประมาณ 13 หรือ 14 ประมาณนี้ครับอาจารย์เอกครับ
ใช่ครับ
ท่านรองพินิจเวช ทีฆธนานนท์นะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครจะเป็นผู้ให้สัญญาณการปล่อยนะครับ ในส่วนของขบวนปราสาทผึ้ง ทั้งปราสาทผึ้งประยุกต์ ปราสาทผึ้งโบราณ และปราสาทผึ้งสร้างสรรค์ ซึ่งจอดรออยู่แต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ที่ลานด้านถนนทางเข้าที่ทางภูพาน ก็จะเคลื่อนขบวนตามไปด้วยนะครับ และท่านนายกโกมุต ทีฆธนานนท์ เรียนเชิญคนเทศบาลที่ใส่เสื้อสีม่วง สท. ทุกท่านที่ปรึกษา เลขา รองนายก ฝ่ายบริหารของเทศบาลนะครับ
ได้ร่วมขบวนรำ เอ้ย ขบวนรำนะครับ แล้วก็ได้เคลื่อนขบวนไปพร้อมๆ กับขบวนรำด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นอกจากนางรำที่จะได้รำนะครับ เคลื่อนขบวนจากที่นี่ไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นั้นนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมขบวนรำไปพร้อมๆ กันด้วยเลยนะครับ
หมายเลข 1 อำเภอเมืองออกก่อนเลยครับ
ครับ และในวันนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปกสิน ชาธิพจน์ ท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่ได้ให้เกียรติประพันธ์ขับลำนำรำเปิดเมืองพร้อมคำกล่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้ครับ
เอาตอนออกก่อน เพราะว่าเอาเรื่องคนก่อนครับ ขออนุญาต เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นระเบียบครับ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะ